โอ้ นิ่มๆ นิ่มๆ ครับ นิ่มๆ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวไฟเทคทีมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่น้องไปซื้อรถไถนะครับ ก็จะไปสุรินทร์นู่นนะครับ สุรินทร์เมืองช้างนะครับ เพราะว่าไปเอาไกลอยู่ ไม่ได้เอาอยู่ที่อำเภอตัวเองนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าน้าเขาจะพาไปเอารุ่นไหนนะครับ ดูๆ ไปเหมือนผมว่านี่น่าจะไม่หลุดหางพี่จิ๋วอีกนะครับ ตามที่ฟังๆ มานะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ทักทายกันที่ร้านต่อนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สุรินทร์ จากขุขันธ์มาสุรินทร์นะครับ ก็ 54 กิโลนะครับ จากบ้านมานี่ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลยนะครับว่า นานาเขาจะเอารุ่นไหน ว่าจะเอา yanmar หรือจะเอา kubota กันดีนะครับ ไปกันนะครับ นี่นะครับ เอาแล้ว <laughs> ว่ายังไง ตัดสินใจยังไง <laughs> ไม่ได้ซื้อทุกปีนะ เดี๋ยวก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้น้าได้ยินว่าอยากได้ yanmar มาแต่บ้าน ว่าจะเขวไหมนี่ จะได้ kubota กลับบ้านไหมครับ โอ้ อันนี้เลย ตัวนี้ ตัวไหนแพงนี่ แพงที่สุด สตินมั่งแพงที่สุด นี่ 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 นี่
โอ้ เอ้ย นักเรียนวะ
สี่หน่อยๆ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือสองนะครับ เครื่องมือสองก็มีเยอะอยู่นะ ตอนนี้เขาเรียกร้านอะไรนะครับ รวมชัย รวมชัยนะครับ สุรินทร์ ก็ร้านแรกนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่
แพงกว่ากันหลายก็ ถามว่าแพงกว่าไหม12แรง yanmar มันอยู่40,000กว่า kubota ยังไม่ถึงนะ เจ้ากี่แรงเหรอคะเดี๋ยวหนูไปดูราคาให้
เอา155ครับ ไปดู155ครับ
ไปดู
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นอนฝันเมื่อคืนนี่จะเอา yanmar นะครับ
ไม่เราพูด yanmar ก็มุยหมอมัน
อยู่ในลังไม่ได้โชว์นะ ครับ ตัวนี้เป็นถัง เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเป็นถังน้ำมันเหล็กไหมครับ ตัวนี้
เอาเบิกว่าปรับ
อ๋อ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันเหล็กนะครับ ที่มีราคาบาท
มันได้วัน
49,000
155
ได้
ก็ตัวนี้เป็นถังน้ำมันพลาสติกนะครับ
นี่ให้เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้ก็จะแพงหน่อยไดสตาร์ทครับ
140
อ๋อ นี่ ตัวนี้เป็น RT 110 พลัสนะครับ
แพงกว่ากันเยอะเลยนะ คูโบต้า
เอาแล้วก็อย่าให้น้อยหน้าใคร
ดี kubota 40,000
ลังเลนะครับ หรือจะเอางานอินโดดีไหม จะเอางาน
46,000 จ้ะ46,000 14แรง
ทำไมมันขึ้นเยอะนะครับพี่น้อง
ว่าคัน
ทุกวันนี้
บนมองมีคัน yanmar มองยัน
เดี๋ยวถามดูก่อนนะ
ยันมา
ก็เอา12
ยันมาเนี่ย
ก็ yanmar ของแก12นี่ค่ะ 44,000
44,000อันนี้46,000
จ้ะ อันนี้จะแรงน้อยกว่านะ yanmar 12แรงกับ kubota 14แรง46,000ต่างกันอยู่ประมาณ 2,000
ใครบอกครับว่า yanmar แรงไม่ถึง
ไม่ได้บอกว่าแรงไม่ถึงแต่เทียบราคา yanmar 12แรง44,000อันนี้14แรงเพิ่มมาตั้ง2แรง
ครับ
ต่างกันอยู่ 2,000 เอง kubota แรงเยอะกว่าอีก
อันไหนหนักกว่า ไม่เคยยก
อันไหนหนักกว่าเหรอ
เหมือนกันแหละ ประมาณร้อยกว่าโล
49,000
เอาอันไหนดีครับ ก็หางก็บิ๊กจิ๋วนะ
ถ้าเอาไหมคะที่ประมาณก็
เอา ครับ เอาหางบิ๊กจิ๋ว
จ้ะแล้วจะเอาหัวของอะไรคะ
เครื่องนี้ก็เดี๋ยวคิดดูก่อน เดี๋ยวกลับไปคิดที่บ้านดีไหม
ไม่เอาไปเลยสิอย่ากลับไปคิดสิเอาไปเลย
ลังเลลังเล
ไม่ค่ะตัวนั้นมันจะเป็นตัวมีไดอะค่ะตัวนั้นมันจะแพงกว่าตัวนั้นมันจะอยู่50,000 กว่าบาท จ้ะตัวนั้นมันจะเป็นสามารถใส่อีแตนได้อะค่ะ
แล้วทุกวันนี้ได้ถังน้ำมันเหล็กมายังครับ
yanmar
ไม่ของ RT นะครับของไอ ZT ครับ
เนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวมาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้เลย
ตัวนี้ครับถ้าเป็นถังน้ำมันเหล็ก เอา
น้ำมันเหล็กทุกเครื่องเลย หัวมาใหม่ก็จะเป็นหัวทรงเดียวกันเลย
เดี๋ยว ตัดสินใจก่อนนะครับนี่ ลังเลลังเล มาจากบ้านนี่yanmar 100%นะครับแต่มาดูkubotaนี่ไม่รู้ยังไงกัน
เจอkubota ลังเลเลย
เจอสาวสุรินทร์นี่ตัดสินใจไม่ถูกเลยครับ
แต่อันนี้ใช่เรื่องคุย
ก็ไม่ได้ซื้อทุกวันนะครับนี่ ก็นานๆซื้อทีหรือทั้งชีวิตซื้อทีก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูยางกันต่อครับ
ถ้าที่หนูตีไปคือเป็นกระทะง้าว
ครับ
จ้ะถ้าลูกค้าอยากได้ลงงบลูกค้าลงมาหน่อยก็เอากระทะตัวนี้ไปก็ได้ก็ประหยัดงบอยู่ประมาณ300 ถึง 400
ดูยางกัน เอา ยางแท้ไปนะครับเป็นยางลายดอกนะครับ ก็ใช้ ของยางเรียบยางเรเดียนนี่ใช้หลายคันแล้วเปลี่ยนเป็นยางลายดอกมั่งนะครับ ก็จะเอายางแท้ไปนะครับ ตอนนี้สรุปได้แล้วนะครับว่า ไม่ได้เอาแล้วนะครับyanmarลังเล ลังเลมาจากบ้านมาถึงนี่ เอาkubotaเลย <laughs> ครับ ก็เอาเป็นหางบิ๊กจิ๋วแล้วก็ RT เอ้ย ZT นะครับ ZT 140นะครับตัวถัง เป็นถังพลาสติกนะครับ มีสองคันให้เลือกนะบิ๊กจิ๋ว
ฟันอยู่โต
ตัวนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ อยู่ที่27,000นะครับ
ต่อทานเนาะ
ครับ
คุยได้ว่าไปก็25,000
เคยมาซื้อนี่อยู่25,000นะครับ
มันก็วัดเกิดมา เดี๋ยวสักครู่
มีให้เลือกอยู่สองคันนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วหมดเลยมั่ง ไม่รู้ใครมีสต็อกไว้มั่งนะครับ แทนแทน มีใครจะอยากได้เสื้อไหมครับ <laughs> เสื้อไม่สวยนะ เหมือนของ yanmar นะครับ ไม่ค่อยแย่งกันนะครับ ถ้าเป็น yanmar นี่ก็โดนใส่แล้วครับ <laughs> ไม่มีใครหยิบเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวถังน้ำมันพลาสติกนะครับ ถังเหล็กนี่โดนจองไปแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ มันร้อนใส่ไม่ได้ ใช่ไหม นี่ครับ ได้ตัวแล้วก็เตรียมกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านต่อ <laughs> ไม่ได้ลองนะครับ ไม่มีน้ำมันครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ